กลับเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของ Most News นะครับช่วงนี้จะมีข่าวที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ค่ะ
ทรงคัดเลือก สอง ครูไทยนะครับ ร่วมค่ายฤดูร้อนเพื่อสร้างความรู้ทางด้านนิวเคลียร์ฟิวชันณห้องปฏิบัติการฟิสิกส์สหรัฐอเมริกาครับ เรื่องนี้จะมีรายละเอียดอย่างไร
เราไปติดตามกันในช่วงของ MOST ISSUE ด้วยค่ะ
ครับ รายละเอียดนะฮะสำหรับโครงการนี้นะครับ
ค่ะ
โดยทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนนะครับ
ค่ะ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็มีการแต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งนะฮะเพื่อจะคัดเลือกครูฟิสิกส์เข้าร่วมค่ายฤดูร้อนดังกล่าวนะฮะมีสองท่านผู้โชคดี
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สองท่านนี้นะคะก็คือคุณสายใยชัยวันค่ะ
ครับ
แล้วก็คุณ เอ่อ ชุลินีพาหุรัตน์นั่นเองค่ะ เป็นสองผู้โชคดีที่จะได้ไปร่วมค่ายฤดูร้อนนั่นเองค่ะ
ใช่ ครับซึ่งตอนนี้ครูฟิสิกส์ทั้งสองท่านนั้นกลับมาเมืองไทยแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามสกู๊ปนี้กันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงคัดเลือกสองครูฟิสิกส์ไทย เข้าร่วมค่ายฤดูร้อน Science Education Program ณ สถาบันวิจัย แอล แอล เอ็น แอล ประเทศสหรัฐอเมริกา ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา หวังสร้างความรู้และความเข้าใจในเรื่องนิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อพัฒนาศักยภาพครูฟิสิกส์ไทย สู่ระดับนานาชาติ ภายในห้องปฏิบัติการ Lawrence Livermore สหรัฐอเมริกาในโอกาสนี้ แอล แอล เอ็น แอล ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนจำนวน สอง ทุนให้แก่ครูฟิสิกส์ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากประเทศไทย เข้าร่วมค่ายฤดูร้อนโครงการศึกษาวิทยาศาสตร์ เพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจในเรื่องของนิวเคลียร์ฟิวชันที่ถูกต้อง เพื่อนำไปใช้ในกระบวนการเรียนการสอน ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สองครูไทยกลุ่มนี้ได้เข้าไปร่วมค่ายวิทยาศาสตร์ในครั้งนี้ ทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชนกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานโครงการคัดเลือกครูฟิสิกส์เพื่อเข้าค่ายฤดูร้อนดังกล่าว โดยคัดเลือกผู้สมัครที่มีความเหมาะสมในเบื้องต้น และทูลเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อทรงคัดเลือกผู้ที่มีความเหมาะสมในขั้นตอนสุดท้ายจำนวนสองท่าน คือนางสาวสายใยชัยวัฒน์จากโรงเรียนสองแควิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่และนางสาวชุลีนีพาหุรัตน์ โรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการศึกษากรุงเทพมหานคร
กิจกรรมที่นู่นนะคะก็จะแบ่งเป็นสองระดับค่ะ ระดับที่หนึ่งจะ ทำการอบรมทั้งหมดสามวันก็จะเกี่ยวกับ เนื้อหาทางฟิสิกส์เชิงแสงกับ เรื่องของสเปกโตรสโคปีนะคะหรือว่าเรื่องของสเปกตรัมแล้วก็เลเวลสองเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าวันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฟิสิกส์ดาราศาสตร์เพิ่มขึ้นค่ะ
ระดับที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ ทำให้ครูที่เข้าอบรมเนี่ยได้เข้าใจหลักของดาราศาสตร์ในเชิงฟิสิกส์มากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ในสามวันสุดท้ายของระดับที่สองเนี่ยก็จะเน้นไปที่ทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ซึ่งก็จะเป็นตัวหักมุมตัวหนึ่งตรงที่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวดิฉันเองเนี่ยก็จะมองว่าเนื้อหาทางด้านทฤษฎีสัมพัทธภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากเกินไปแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยจำเป็นสำหรับเด็กมัธยมแต่ว่าจากการไปอบรมที่นี่เนี่ยทำให้เราเปลี่ยนมุมมองหรือความคิดใหม่ว่าจริงๆแล้วทฤษฎีของไอน์สไตน์เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อการศึกษาฟิสิกส์ แล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเกินไป แล้วก็แหล่งความรู้ที่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงได้ด้วยอะค่ะ เปรียบเทียบดูแล้วปุ๊บเนี่ยเด็กไทยเราเองก็ไม่ได้มีแหล่งข้อมูลที่น้อยไปกว่าต่างประเทศเพราะว่าในปัจจุบันในเนื้อหาฟิสิกส์เราก็จะมีเนื้อหา โลกโลกและการเปลี่ยนแปลงหรือดาราศาสตร์เนี่ยใส่เข้าไปแล้วแล้วพอเปรียบเทียบเนื้อหาแล้วปุ๊บเนี่ย เนื้อหาที่อบรมที่นั่นกับหนังสือมัธยมปลายของเราเนี่ย ใกล้เคียงกันเลยนะคะ จะต่างก็ตรงที่ว่าเราต้องมีการเพิ่มการทดลองเข้าไป ซึ่งการทดลองที่นั่นเท่าที่ได้ไปฝึกทำนะคะซึ่งเป็นเป็นการฝึกทำแลบที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยก็จะเป็นการทดลองที่ใช้อุปกรณ์อย่างเช่นใช้แสงเลเซอร์ ซึ่งก็แสงเลเซอร์จริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่หาได้ไม่ยากในบ้านเรา เพราะฉะนั้น จากการอบรมเนี่ยเราก็เอาทุกการทดลองที่นั่นที่เราได้อบรมเนี่ยแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ใส่ไว้ในหนังสือรายงานการทดลองแล้วเพราะฉะนั้นอาจารย์ท่านใดที่สนใจเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูได้ว่าการทดลองใดที่เราได้ไปทำไว้ที่นั่นแล้วก็สามารถที่จะ ทำขึ้นในห้องเรียนได้ นะคะ
กิจกรรมทุกอย่างนี้ก็คือนักเรียนลงมือทำหมดเลยขนาดเราเป็นครูไปนั่งอบรมตรงนั้นเนี่ยเรายังสนุกกับมันเลยนะคะเพราะว่าทุกขั้นตอนเนี่ยตั้งแต่เรื่องการการวางแผนการคิด การทำสื่อการสอนต่างๆเนี่ยครูก็จะมีส่วนร่วมแล้วก็นักเรียนก็จะมีส่วนร่วมกับทุกกิจกรรมในห้องเรียนนะคะซึ่งก็ คล้ายๆว่าเสริมจากที่ในห้องเรียนที่มีแต่การเลคเชอร์อย่างเดียวแล้วนักเรียนต้องนั่งฟังครูแต่ฝ่ายเดียวนะคะตรงนี้ก็จะคือนักเรียนจะมีส่วนร่วมพอนักเรียนได้ลงมือทำเนี่ยความรู้ที่เกิดขึ้นกับนักเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นความรู้ที่ยั่งยืนมากขึ้นและทำให้เขาเข้าใจว่าจริงๆแล้วฟิสิกส์เนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันของพวกเขานั่นแหละแล้วก็อุปกรณ์ทดลองแต่ละอย่างที่เราเอามาให้เขาเนี่ยนะคะมันก็เป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้ง่ายๆจาก ทั่วไปทั้งในห้องเรียนแล้วก็จากบ้านแล้วเราก็เอามาทดลองมาทำให้เขาเห็นว่าเชิงประจักษ์อะค่ะว่า สิ่งนี้มันพอเราทดลองแบบนี้ผลมันออกมาเป็นแบบนี้เราสามารถอธิบายเชิงฟิสิกส์ได้ว่ายังไง
ครูทั้งสองท่านพร้อมที่จะส่งต่อความรู้ พัฒนาศักยภาพเด็กไทยในสาขาฟิสิกส์ให้มีกระบวนการความคิดที่จะเข้าใจในเรื่องราวของวิชาฟิสิกส์ได้ง่ายขึ้น และเชื่อว่าในโอกาสต่อไปครูจากประเทศไทยในสาขาฟิสิกส์จะได้เข้าร่วมค่ายฤดูร้อนแบบนี้ในทุกๆปีต่อไป
ตอนนี้คุณครูทั้งสองท่านก็กลับมาแล้วนะฮะ แล้วก็จะได้มีการพัฒนาการเรียนการสอนทางด้านฟิสิกส์ให้กับเด็กๆเยาวชนไทยต่อไปนะครับ
ค่ะ นะคะ ก็เป็นเรื่องที่เราส่งเสริมนะคะ ให้เยาวชนไทยนั้นมีความเก่ง
ใช่ครับ
ในเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ส่งเสริมเช่นเดียวกันค่ะ ให้ไปดูภาพยนตร์ค่ะ
อืม ดีฮะ
นะคะ เรามีแบบภาพยนตร์ให้ฟรีเป็นของรางวัล
ครับ
แล้วก็ร่วมสนุกกันมาในรายการนะคะสำหรับภาพยนตร์ประจำสัปดาห์นี้นะคะ เรื่อง Hunger Games Mockingjay Part วัน นั่นเองค่ะก็เป็นเรื่องราวของการต่อสู้
ครับ อืม
ซึ่งการต่อสู้นั้นจะต้องมีอาวุธค่ะ
ฮะ แล้วถามว่าอาวุธที่ใช้ในเรื่องนี้อาวุธหลักๆคืออะไรนะครับ
ค่ะ
เอ็ม เอ็น หนึ่ง ก็คือธนู เอ็ม เอ็น สอง ก็คือปืนครับ
ค่ะ ทราบคำตอบแล้วก็ส่งเข้ามาได้เลยนะคะ ที่หมายเลข เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาทเท่านั้น ของรางวัลรออยู่นะคะ สัปดาห์ละ สอง รางวัล เป็นบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex สอง ใบ และบัตรโยนโบว์ลิ่งอีก สอง ใบค่ะ
ครับ มาลุ้นกันว่าใครเป็นผู้โชคดีในแต่ละสัปดาห์นะครับขอบคุณทาง
ค่ะ
Major Cineplex ด้วยครับ เอาละครับ วันนี้เรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจในวงการวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นหมดแล้วนะฮะ พบกับผมวิชัยวรธานีวงศ์ครับ
ค่ะ ค่ะ และฟลุกสาวิตรีสารวาทค่ะ
พร้อมด้วยทีมข่าวของ Most News ได้ใหม่นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คำถามประจำสัปดาห์ผ่าน เอส เอ็ม เอส จากภาพยนตร์เรื่อง The Hunger Games Mockingjay Part วัน อาวุธหลักที่ใช้ในการรบคืออะไร เอ็ม เอ็น หนึ่ง ธนู เอ็ม เอ็น สอง ปืน ส่งคำตอบผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เลือกคำตอบที่ถูกต้อง โดยพิมพ์ เอ็ม เอ็น หนึ่ง หรือ เอ็ม เอ็น สอง ส่งมาได้ที่ สี่หกแปดเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ ครั้งละ สาม บาท ผู้ที่ตอบถูกและส่งเข้ามามากที่สุด จะได้รับรางวัลเป็นบัตรชมภาพยนตร์ สอง ที่นั่งพร้อมบัตรโบว์ลิ่ง สอง ใบจำนวน สาม รางวัล